พุทธทำนายถึงปัจจุบัน สันติสุขจริง หรือโลกาวินาศ นาซาและงานทางดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ธรณีวิทยา ได้บ่งถึงดวงพระอาทิตย์จะระเบิดครั้งใหญ่สุด ในปี สองพันสิบสอง และประกอบกับโลกกำลังเปลี่ยนขั้วแม่เหล็กโลก ที่ทฤษฎีหนึ่งบ่งว่าการเปลี่ยนขั้วทำให้สัตว์พวกไดโนเสาร์สูญพันธุ์ การเปลี่ยนขั้วในปี สองพันสิบสอง จะทำให้มนุษย์และสัตว์ส่วนมากตาย โดยถูกรังสีร้ายจากดวงอาทิตย์ และแผ่นดินไหวจะใหญ่ทั่วโลกและมนุษย์จะเหลือรอดสักเท่าไหร่ คำตอบมีในคำทำนายของศาสนาต่างๆ ในเรื่องของวันล้างโลก พระพุทธเจ้าตรัส พระศรีอาน ผู้บรรลุธรรมวิเศษ ที่ในปัจจุบัน ซึ่งตรงกันกับความเชื่อของศาสนาต่างๆ ไม่ใช่แตกต่างไป เช่นจะปรากฏในปีพุทธศักราช ห้าพัน หรืออีกเท่าไหร่ปี ตามที่บางท่านรู้มาโดยขาดที่มาที่ไปที่ดี เพียงแต่เชื่อ เล่าสู่กันมา พุทธธรรมนายชี้ว่า พระศรีอานจะช่วยไม่ให้เกิดโลกาวินาศ โดยที่พระองค์ก็ไม่ได้เป็นพระศาสดาหรือสอนศาสนา แต่จะจรรโลงพระพุทธศาสนาให้กลับเจริญ เป็นเอกไปยิ่งจน ถึงมนุษย์คนสุดท้าย ที่ยังเหลือบนโลกในปีพุทธศักราช ห้าพัน ก่อนที่โลกจะแตกสลายไป ที่พระผู้มีพระภาคตรัสเช่นนี้ เพราะภัยของพระพุทธศาสนาจะมาถึงในปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นจริงแล้วตามการยอมรับของสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในพระพุทธศาสนา ในเมืองไทยมีภัยรอบด้าน และตามความเป็นจริง ที่พุทธศาสนิกชนควรยอมรับ ซึ่งจากคำทำนายต่างๆของพระศรีอานเป็นพระจักรพรรดิ หมายถึงผู้ใช้ธรรมะเอาชนะอาธรรม ที่ทุกศาสนายอมรับนับถือ พระองค์มีชื่อตามภาษาของชนชาตินั้นๆ ตามคำทำนายแล้ว ยุคพระศรีอาน จะเป็นกฤตดายุคที่มีแต่คนดีมีศีลธรรม ไม่ทำบาปขาดศีลธรรมเช่นในปัจจุบัน แต่โลกจะเข้าสู่ยุคใหม่นี้ได้ ก็มีเพียงสองทางให้คนเลือก คือหนึ่ง พิสูจน์พระศรีอานที่มีพระองค์ขณะนี้ ซึ่งตามคำทำนายแล้ว จะสามารถจุดมหันตภัยโลกในปัจจุบันได้ ด้วยการทำให้คนเป็นคนดีมีศีลธรรม และก็นำผู้คนเข้าสู่กฤตดายุค ในยุคใหม่นี้ มนุษย์โลกจะมีแต่ความสันติสุข สันติภาพ และความยุติธรรมที่แท้จริง หรือสอง ถ้าคนไม่สนใจพระศรีอาน ก็จะเกิดโลกามหาวินาศ เพื่อล้างคนบาปให้สิ้น คนที่รอดตายเพียงน้อยนิด จะเกรงกลัวบาปกรรม เพราะรู้แล้วว่า สวรรค์นั้นควบคุมความประพฤติของมนุษย์ ไม่ให้เห็นแก่ตัวสร้างบาปกรรมกันไม่หยุด และจะทำลายโลกได้ในที่สุด เช่นโรคมะเร็งที่ฆ่าคน คนจึงรู้ตนกลัวสวรรค์ลงโทษเช่นนี้อีก จึงเป็นคนดีมีศีลธรรม และสอนคนรุ่นต่อๆไป มาให้เป็นคนดีตาม สึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จะเป็นบทเรียนให้กับคนส่วนมาก ที่ยังประมาทอยู่ อวดดีอวดรู้ไม่สนใจคำเตือนภัย ที่ได้คาดกันไว้แล้วล่วงหน้า วันนี้ขอเสนอความจริงและการพิสูจน์พระศรีอาน พระองค์จริง แยกออกจากผู้แอบอ้าง เป็นพระศรีอานที่มีอยู่ทั่วไป โดยใช้พิสูจน์หลักฐานที่เป็นที่ยอมรับทั่วไป มีที่มาที่ไป โดยเฉพาะจะทำอย่างไร ให้มนุษย์โลกเกิดความสันติสุขที่แท้จริงขึ้นได้ การพิสูจน์ความจริงจะหลอกลวงไม่ได้ จึงไม่เป็นเรื่องเสียหายใดๆ นอกจากทุกๆคนจะได้ประโยชน์นี้ เวลา เหลือเวลาอีกไม่นาน ที่ผู้ไม่ประมาท เห็นว่าคำทำนาย ที่ต่างสถานที่และเวลา ตลอดจนหลักการทางวิทยาศาสตร์ ได้บ่งถึงวันสิ้นโลกตรงกันนั้น น่าจะมีความเป็นไปได้ บุคคลผู้ไม่ประมาทย่อมรู้การเตรียมตน คืออย่างน้อย ก็เลิกทำบาปไป เลิกเห็นแก่ตนไป จนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จงทำบุญให้มาก เพื่อชีวิตในภพต่อไปที่ดีขึ้น การให้ผู้อื่นเห็นธรรมะ และพระศรีอานตามที่พระพุทธเจ้าโคดม ได้ตรัสไว้ การเผยแผ่ข้อมูล บอกเล่ากันต่อไป โดยไม่เรียรายเงินทอง อาจจะช่วยชีวิตผู้อื่นได้เป็นจำนวนมาก ยิ่งท่านช่วยกันเผยแผ่เรื่องนี้ได้มากเท่าใด นับว่าท่านกำลังทำบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าบุญใดๆเท่านั้น อย่าลบหลู่ในสิ่งที่ท่านไม่รู้จริง และอย่าเมินเฉย ก่อนที่ต่างจะสายเกินแก้ โลกาวินาศ วันล้างโลก วันสิ้นสุดของโลก คำทำนายอายุหลายพันหลายร้อยปี เรื่องนี้มีที่มาที่ไป ไม่ใช่เรื่องให้ตื่นตกใจ ไม่ให้เชื่อให้หลงงมงาย แต่อยากให้ทุกท่านทราบพุทธธรรมนายนี้ ชี้ทางแก้ไขไว้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ศาสนาพยากรณ์และวิทยาศาสตร์ คือพุทธธรรมนาย อักษรบนศิลา และสรุปพุทธธรรมนาย สาธุ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระสัพพัญญู รู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและในอนาคต พระองค์นั้น ทรงตรัสแก่พระอานนท์สรุปว่า ดูก่อนอานนท์ เมื่อศาสนาของตถาคต ถึงกึ่งพุทธกาล ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน มนุษย์และสัตว์ จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทิศ ได้แก่น้ำท่วม แผ่นดินไหว ไฟไหม้ โรคภัย วิกฤตต่างๆจะเกิดมากขึ้น คนในสมัยนั้น จะมีนิสัย ดุจดำ กำเนิดจากสัตว์ป่า พุทธศาสนาล่วงเลย สองพันห้าร้อย ปี ไฟจะลุกลามไหม้วัด คนบ้าน รุกบ้านป่า สัตว์ป่าหากินในเมือง สงครามทั่วทิศ ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวจะขาดแคลน ยักษ์หินที่ถูกสาป จะตื่นขึ้นมาอาละวาด คนไม่อยู่ในศีลธรรม ติดสินบุญคดโกง ผู้คนถืออำนาจไม่เป็นธรรม คนเชื่อคำคนโกง คนกล่าวเท็จ คนประจบสอพอ ได้รับความเชื่อถือในสังคม ผู้มีศีลธรรมประพฤติชอบ กลับไม่มีใครเคารพยำเกรง พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมี อีกวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อ มีธรรมิกราช หมายถึงผู้ใช้ธรรมะ เอาชนะอธรรม หรือพระศรีอาน ซึ่งอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระโพธิสัตว์ผู้ทรงธรรม หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเจ้า ซึ่งสองพระองค์ จะสถิตณเบื้องทิศตะวันออกของปัจฉิมประเทศ หมายถึงประเทศไทยนั้น อยู่ตรงกลางชมพูทวีป และเป็นประเทศเดียว ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคต ให้รุ่งเรืองสืบไป ถึงพุทธศักราช ห้าพัน แต่ถ้าคนไม่สนใจสิ่งดี ก็จะเกิดโลกาวินาศ ล้างคนบาปแทน ดังนี้ ดูก่อนอานนท์ ลูกไฟ จะตกจากฟ้าเป็นเพลิงผลาญ แผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์ จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำลายให้สูญสิ้น คำทำนายของตถาคตนี้ ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อ นับว่าเป็นกรรมของสัตว์ ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน